สวยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะร้านไหนก็ไม่มีขายนะแบบนี้ปูนปั้นสไตล์วินเทจแบบนี้นะเหมาะสำหรับบ้านไหนที่ชอบออกแนวสไตล์วินเทจเลียนแบบธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นบ้านร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟแบบนี้ก็ทำได้หมดนะก็ดีคือหาวัสดุได้ง่ายอยู่ทนอยู่นานนะไม่เหมือนไม้จริงนะไม้จริงก็อยู่ได้ไม่กี่ปีนะถ้าไม้ไม่แก่นจริงนะฮะการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนกันหล่อการก่อและการฉาบนะตัดเหล็กสามหุนความสูงตามที่ต้องการแล้วใช้สว่านเจาะแล้วก็เสียบลงไปอย่างเงี้ยนะฮะความสูงอยู่ที่เมตรถึงเมตร20นี่กำลังสวยแล้วนะฮะความกว้างแต่ละช่องก็อยู่ที่2เมตร50ประมาณนั้นมาตรฐานนะ2เมตร50ถึง3เมตรนะอยากให้ติดแน่นยิ่งขึ้นก็ใช้ตะข่ายเนี่ยตะข่ายถักเนี่ยนะมาพันรอบๆแล้วก็ใช้ปูนยัดเข้าไปอย่างเงี้ยนะจะช่วยกันยึดเกาะได้ดีไม่มีการหลุดกันล่อนนะเนื้อปูนก็ไม่ต้องเหลวมากนะถ้าเหลวมากจะปั้นลำบากนะเอาเหนียวเหนียวหน่อยนะจะได้ปั้นง่ายนะปั้นรูดๆไปเงี้ยนะขนาดความโตของเสาอยู่ประมาณ4นิ้วนี่กำลังสวยนะส่วนตัวราวกันตกนี่ก็อยู่ประมาณ3นิ้ว2นิ้ว3นิ้วก็แล้วแต่ลวดลายนะเนี่ยพอปูนเริ่มมาก็เริ่มทำการตกแต่งลายหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้แห้ง1-2 วันแล้วก็ทำการพ่นสีนะแยกแทบไม่ออกเลยว่าอันไหนไม้อันไหนปูนนะ